โปรไฟล์ระดับซุปตาร์เกาหลี ยิ่งโตยิ่งหล่อ ยอร์ช ยงศิลป์ ลูกลำยองทองเนื้อเก้า ยังคงเป็นประเด็นคาใจของแฟนๆ ไม่น้อย หลังจากที่ยอร์ช ยงศิลป์ วงศ์พนิษฐ์นนท์ได้ไปร่วมเป็นเด็กฝึก Trainee A โปรเจกต์ค้นหาบอยแบนด์ดังของค่าย Big Hit Music แต่สุดท้ายออกมาแจ้งข่าวว่า ผ่าน IG ว่าโปรเจกต์ Trainee A ได้ยุติลงแล้ว พร้อมขอบคุณทุกคนสำหรับการสนับสนุนและเดินทางกลับเมืองไทยในที่สุด อีกทั้งทีมคอนเทนต์ของ Trainee A ได้ประกาศหยุดบริการโซเชียลมีเดีย ทั้ง YouTube TikTok Instagram และ Twitter รวมถึง SoundCloud อีกด้วย งานนี้ทำเอาแฟนๆ หลายคนคาดการณ์ว่า ยอดนั้นอาจจะไม่ได้เดบิวต์แล้วหรือเปล่า ล่าสุด แบงค์ชินดนัยภูวกุล พี่ชายของแบมแบม GOT7 ผู้บริหารค่ายเพลง E29 Music Identities ได้โพสต์ภาพคู่กับยอดพร้อมระบุแคปชั่นว่า Welcome back bro ขอบคุณน้องยอดและพี่อุมากๆนะครับทำเอาแฟนๆ เข้ามาร่วมลุ้นและเชียร์เป็นกำลังใจให้กับน้องยอดกันอย่างล้นหลาม และทางด้านผู้จัดส่วนตัวของยอดเองก็ได้ออกมาโพสต์ IG และ Twitter เป็นข้อความว่า ขอบคุณทุกๆความรัก ทุกๆแรงผลักดัน ทุกๆกำลังใจ ทุกๆโอกาส และขอบคุณทุกๆคนที่คอย support และอยู่เคียงข้างน้องยอดเสมอนะคะ พร้อมแนบรูปของน้องยอด ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องยอดต่อไปด้วยนะคะ